Roi Et News Stories.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับแจ๊บและรายการเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดอีกครั้งนะคะทางเสียง Thailand Cable TV ช่อง 20 แห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านงูเหลือมค่ะตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักตรพิมานค่ะพอจะทราบมาว่านะคะที่นี่เป็นแหล่งผลิตธูปหอมนะคะออกสู่ตลาดในประเทศไทยแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งทีเดียวค่ะวันนี้นะคะจะมาชมกันว่ากว่าที่จะมาเป็นธูปหนึ่งดอกให้เราได้จุดนะคะจะมีขั้นตอนวิธีการยังไงและจะยากง่ายแค่ไหนนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2500 ชาวบ้านงูเหลือมหลังจากทำการทำไร่ทำนาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องเคลื่อนย้ายแรงงานเข้าสู่เมืองกรุงค่ะ เพื่อรับจ้างหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว และอาชีพที่ทำนะคะก็คือการรับจ้างทำธูปเที่ยวไปเที่ยวมาตลอดทุกปีทำให้เกิดปัญหาครอบครัวตามมา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ค่ะ ชาวบ้านงูเหลือมได้รวมกันนำความรู้ในการทำธูปที่ได้รับจากการไปรับจ้างที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ มาทำที่บ้านเกิด เพื่อจะได้อยู่ใกล้กันกับครอบครัวนะคะ และทำให้เกิดรายได้ให้กับครัวเรือนหลังฤดูเก็บเกี่ยวนั่นเองค่ะ หลายปีต่อมานะคะ มีคนทำธูปหอมเพิ่มมากขึ้น การค้าขายก็มีกำไรน้อย เพราะต่างคนต่างขาย พ่อค้าคนกลางเอารัดเอาเปรียบค่ะ หลังจากนั้นเมื่อปี 2546 ค่ะ ผู้นำหมู่บ้านนะคะ จึงได้ทำการประชุมประชาคม ปรึกษาหารือซึ่งกันและกันในหมู่บ้านค่ะ เพื่อจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตธูปหอม ที่มีราคาสูงขึ้น จึงได้ตกลงกันรวมกลุ่ม ลงหุ้นให้มีเงินทุนมากขึ้นค่ะ และเป็นพลังต่อรองในการสั่งซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพราะถ้าสั่งซื้อจำนวนมากก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า เป็นการลดต้นทุนในการผลิตอีกด้วยค่ะ การดำเนินงานของกลุ่มนะคะ มีการดำเนินงานในรูปแบบคณะกรรมการค่ะ มีคุณพ่อประเสริฐฮวดศรีเป็นประธาน และปัจจุบันนะคะ กลุ่มมีสมาชิกทั้งหมด 113 คน และผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ ก็ประกอบไปด้วยธูปหอมขนาดต่างๆ ธูปจีน ธูปมาเล และธูปชนิดอื่นๆ ตามกลุ่มลูกค้า ผลิตภัณฑ์ธูปหอมของกลุ่มนะคะ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ กลุ่มมีช่องทางในการตลาดมากขึ้น สามารถจำหน่ายได้เฉลี่ยเดือนละ 1,500,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ และได้ทำการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ที่ผ่านมานี่เอง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะจ๊อบก็อยู่กับคุณพ่อประเสริฐโพธิ์ศรีค่ะประธานนะคะกลุ่มส่งเสริมการผลิตธูปหอมนะคะบ้านงูเหลือมนั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาต นำเรียนส่วนต่างๆ
ค่ะ
ให้ พี่น้อง ชาวพุทธที่เคารพทุกท่านนะครับ
ค่ะ
<laughs> เบื้องต้นก็คือประวัติความเป็นมาของกลุ่มเนาะ
ค่ะ
ครับผม เมื่อประมาณปี 2500 พี่น้องชาวบ้านงูเหลือม นะทั้งหมู่ที่ 5 ทั้งหมู่ 12พอทำไร่ทำนาเสร็จนะฮะ
ค่ะ
ก็ลงไปกรุงเทพ ไปรับจ้าง
อืม
ทำงานทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว แต่ส่วนใหญ่อาชีพที่ บ้านงูเหลือมลงไปทำก็คือ อาชีพการผลิตธูปหอมนะครับ
อืม
ก็รับจ้างแล้วก็ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเที่ยวไปเที่ยวมานะครับแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าจะขาดความอบอุ่นนะฮะสำหรับครอบครัวนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยคิดขึ้นมานะครับที่แรกคิดนำวัตถุดิบขึ้นมาทำธูปที่บ้านงูเหลือมนะครับ
อืม
ตั้งแต่เมื่อประมาณปี 2500 นะครับแต่ทีนี้ก็ทำไปทำมาใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนก็คือมีความสามารถทุกคนเป็นช่างใช่ไหมก็คิดอยากจะทำทีนี้ ก็เกิดขึ้นมาเหมือนดอกเห็ดนะฮะก็หลายเจ้า
อืม
ขึ้นมาและทีนี้การซื้อขาย
ค่ะ
นะฮะ เราก็ปัญญาด้วยความรู้ในการซื้อขายก็รู้สึกจะสู้คนในเมืองไม่ได้นะครับและทีนี้ก็เขาก็เรียกว่าขายตัดราคานะครับ
อา
ก็ไม่เชิงอยากจะตัดแต่หมายความว่าซื้อขายอยากจะได้ราคาดีหรอกแต่มันก็สู้คนในเมืองไม่ได้เนาะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าตลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยัง
ตลาดบังคับนะฮะตลาดบังคับไม่ใช่ว่า
ไม่เยอะ
ผลิตอย่างนี้ขึ้นมาแล้วต้นทุนอย่างนี้จะขายอย่างนั้นได้ตามใจชอบไม่ได้มันอยู่ตลาดบังคับแล้วทีนี้วัตถุดิบมันต้นทุนสูงมันไม่ค่อยมีกำไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยมีกำไรทุกคนก็ต่างไม่มีกำไร ก็เลยมีการประชุมประชาคมกันนะแก้ไขปัญหาร่วมกันว่า
ค่ะ
เราจะทำยังไงจะอยู่ได้นะฮะ
เพราะว่าตอนแรกๆนี่คือแต่ละคนแต่ละบ้านนี่ก็คือแยกกันทำต่างคนต่างทำแล้วก็ตัดราคากันเอง
ทีนี้ ก็ต่างคนต่างขายครับ ครับ ต่างคนต่างขายต่างคนต่างจับไปไม่ได้ใช่ไหมจะไม่ได้
อาก็เลยต้องมารวมกัน
ซึ่งตอนนั้น
ค่ะ
ปีพ.ศ. 2046นะฮะปี 46
2546ค่ะ
ขณะนั้นผมก็เลยเป็น ดำรงตำแหน่งผู้นำหมู่บ้านนะฮะก็เลย
หมู่บ้านอยู่
คิดแก้ไขปัญหาร่วมกันนะก็มาประชุมประชาคมกัน
ค่ะ
จัดตั้งกลุ่มขึ้นนะครับเพื่อต่อรองกับพ่อค้าเขา
ค่ะ
ในการซื้อขายใช่ไหมถ้าเราซื้อทีละนิดทีละหน่อยมันก็ย่อมจะแพงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเรามีเงินทุนมากระดมทุนใช่ไหม
อืม
ลงหุ้นระดมทุน ที่แรกเบื้องต้นมีทุนแค่ 40,000 กว่าบาทนะฮะ
40,000ก็คือทั้งหมู่บ้านรวมกันคือแต่ละคนเอามาร่วมกัน
ครับก็มีสมาชิกยังไม่ถึง100ไง
อ๋อ
เบื้องต้นคือไม่ถึง 100ก็
ค่ะ
แต่ละหุ้นหนึ่งก็อย่างต่ำก็คือ ก็หุ้นละ100 บาทอย่างต่ำต้องมีคนละหุ้นใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นมันก็มี5บ้าง10บ้างอะไรรวมแล้วเป็นเงิน 40,000 กว่าบาท
อืม
ขณะนั้นก็สมาชิกก็ยังไม่ถึง 50-60 ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้สมาชิก
ทั้งหมด 113 คนครับ
113 คนแล้วจากเริ่มต้นแค่ไม่กี่หลังคาเรือน40-50เอง
ครับตอนนี้ 113 ครับ ก็อยู่มาตั้ง46ใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณ10 ปีขึ้นละ
11 ปีขึ้นแล้วก็คือการบริหารจัดการก็คือเป็นการประชุมร่วมกัน
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็เหมือนกับลงขันกันก็คือซื้อหุ้นใช้การจัดการแบบการมีหุ้น
คือ ครับสมาชิกทุกคนจะต้องมีหุ้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วจากการที่เรามารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยค่ะแต่ละบ้านก็ยังผลิตบ้านใครบ้านมันอยู่เหมือนเดิมก็คือรวมกลุ่มกันขาย
ครับ ก็คือ สำหรับกลุ่มเอง
ค่ะ
สถานที่ก็ไม่เพียงพอนะครับถ้าจะผลิตจริงๆไม่เพียงพอแต่มีบางเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คือ ก็ส่งเสริม การผลิตใช่ไหมก็คือวัตถุดิบต่างๆคือ ถ้าตรงเข้ามาตรงกลุ่มนี่คือไปทำธูป
อืม
จนขายได้เลยนะครับจนขายได้เลย
ขายได้เลยมีครบให้หมดเลย support ให้หมดเลย
ครับครบเสร็จ ถ้าเข้ามากลุ่มส่งเสริมบ้านงูเหลือมหมู่ที่5นี่คือมีอุปกรณ์มีวัตถุดิบมีอะไรครบเสร็จจน ออกตลาดได้เลยนะฮะ
ค่ะพูดถึงการรวมกลุ่มแล้วเนี่ยค่ะหลังจากรวมกลุ่มกันแล้วกำลังการผลิตของเรานี่คือเดือนเดือนหนึ่งเราผลิตได้เยอะมากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าแน่นอนว่าที่เนี่ยไม่พอแน่นอนแต่ละบ้านก็ทำกันแล้วกำลังการผลิตที่ออกมาเนี่ยค่ะ
ครับครับ ที่ออกมาในหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ
ทั้งสมาชิกทั้งไม่ใช่สมาชิกเนี่ยผมก็คิดว่าวันหนึ่งเราตีสักง่ายๆนะครับว่าประมาณสักวันละตันนี่ได้แน่นอน
ค่ะ วันละ1 ตันเลยเพราะว่าดูจากมัดของก้านธูปแล้วเนี่ยคือ
ครับได้แน่นอน ครับเส้นธูปเนี่ย
วันละหลายมัด
สามารถผลิตได้ ต้องไม่ต่ำกว่าตัน
อื แต่ว่าผลิตเยอะอย่างนี้นี่คือมีปัญหาไหมคะว่ามันจะล้นตลาดหรือยังไงบ้าง
ก็ มันจะไม่เชิงล้นแต่ว่า บางช่วง มันจะอืดนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะไม่ทราบปัญหานะแต่ว่าอืดนิดหน่อยหลังจากนั้นก็ลื่นไหลอีกต่อนะฮะหมายความว่าทำได้ทั้งปีทั้งชาตินะครับ
อืม ค่ะแล้วมีฤดูกาลไหนไหมคะคุณพ่อที่แบบว่าเออออกได้มากออกได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ส่วนใหญ่ จริงๆมันจะออกไปพอๆกันแต่ มันดูแล้วเหมือนว่า ช่วงนั้นขายดีใช่ไหมสมมติว่าช่วงหน้าฝนเข้าพรรษาอะไรเนี่ยในพรรษานะมันจะขายดีแต่การผลิตมันได้น้อยนะครับเพราะมันมีปัญหาอุปสรรคอยู่กับฝนฟ้าอากาศใช่ไหมมันก็เลยเหมือนขายไม่พอไม่พอไม่พอใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> ก็คือจะมีช่วงที่แบบว่าขายดีๆแต่ว่าผลิตได้น้อยมันก็จะถัวเฉลี่ยกันไว้ในต้นปีจนถึงท้ายปีคือสามารถซื้อขายกันได้ตลอดเวลา
ครับ ครับครับ ตลอดนะครับทำก็ทำได้ตลอด
อ๋อ ค่ะ
คนในชุมชนนี้ถ้าคนไหนขยัน ก็สามารถ ทำให้ครอบครัวเขาดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
มีอยู่มีกิน
แล้วก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งกองทุนนะที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านนะคะพูดถึงเรื่องการทำธูปกันบ้างค่ะคุณพ่อคะเห็นมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ ครับครับ ครับผม
ซึ่งการทำธูปออกมาแต่ละก้านนี่คือมีขั้นตอนยากง่ายไหมคะเป็นยังไง
ก็เป็นงานละเอียดอ่อนนะฮะ ก็เรียกจะต้องว่าการผลิตนี่ก็ถือว่ายาก
ค่ะ
ต้องอาศัยช่างผู้ชำนาญงาน ถึงจะผลิตออกมาได้ มาตรฐานนะฮะ
เห็นว่า วิธีการทำธูปเนี่ยต้องอาศัยความชำนาญงานถ้าอย่างนั้นเนี่ยค่ะจะอยากจะให้คุณพ่อลงพาจ๊บลงพื้นที่ไปชมสักนิดหนึ่งว่ากว่าที่จะมาเป็นธูปหนึ่งก้านให้เราได้จุดกันเนี่ยค่ะมีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างได้ใช่ไหมคะ
ครับผมได้
โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะไปชมวิธีการทำธูปนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนถึงลงหีบห่อกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
ครับ ครับ
Royette New Stories.